พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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 
เที่ยงคืนแล้ว
เมียฉันแล้ว
โกงที่ใส่มาดี
ตัวแบบไหน
กล้อง
นอน ไปส่งแม่ก่ะ มันไปกะ แม่ขึ้นรถบ่าย 2นะนี่บ่ายโมงแล้ว
แป๊บเดียว
เร็ว
ห้องนอนแป๊บเดียว
นอนถึงกี่โมง
อาบน้ำก่อน
อีจะหลับแล้ว หลับจะได้แล้วตั๋ว โอ้ นี่ไปโดนหยังมานี่
ไหน
นี่ นี่
ใส่แว่น
กะ ลุกได้แล้ว
พอแล้วเนาะ
ไอ้นี่มันงามนี่
ท้าทาย
ตั๋ว
นี่ นี่เปิ้นหันกลับมา มันมีความคิดเปิ้นเลย สวยจะตายแล้ว
เปิ้นเป๋นคนเนี้ย นี่นะ ให้พี่เขาเนาะ
สวยดี นี่เสื้อมันขาดอะ
ไหน
เนี่ย องค์ประกอบมันครบอะ เสื้อขาด กางเกงขาด
นี่เหรอ นี่ได้เนาะ
เออ
นี่เหรอ นี่ได้ นี่
ก็ได้อยู่ แต่ต้องครอบข้างล่าง ต้องหมุนก่อนนะ
หมุนก่อนอี้
เอาวางผ้าผิดอะ
ขาด
นี่ก็ได้ ความจริงเพราะเขาขายเตียวไง
นี่ก็ได้นี่ ก็บอกให้เอาตั๋ว นี่ นี่ นี่
เขาขายเตียว เออ
นี่ เออ เจอ อันนี้สวยกว่านี่ ฝนตกแล้ว
อืม
โอ้ หมอกฟินขนาดนั้นเนาะ ไป
บอก
พามพะระดำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะระดำพาม
ฮักก่อ
ฮักกะ
ฮักก่อ
รักครับ
รักใคร
รักปอนครับ
ใครรักปอน
หนุ่มรักปอนครับ
หวาน มา เดี๋ยว
ให้เดินดีๆเตอร์ <laughs> มีแต่จะอีถึงนั่น เออใจใส่ขาวแล้วเดี๋ยวไม่ไปใส่ดำละ
อ๋อ จะอินนะฮะพอ
น่ารักที่สุด
ใครบอก
เออ
ใครบอกตัว
แต่ถ้าเป็นนอนเตียงจี้นะ
หลับ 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 เดี๋ยวความหล่อปัง ตัดเล็บติ ตัดเล็บติ น่าทนไหวเลย เรียบร้อย เรียบร้อย สุดท้ายละ อ่ะ รับได้
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 
ตัวนี้ครับสกินกระต่ายนะครับผมใส่แล้วดูดีมากนะครับ สวยมากนะครับแบบมันเป็นสีแดง หมดตัวนี้แล้วหมดเลยนะครับพ่อค้าอาจจะไม่เอามาอีกแล้วนะครับแล้วก็เปียวนี่เนาะ
ถ่ายให้นาเดนพอก่อนถ่ายส่งไปในแชทก่อน
เราเอาเสื้อมาเที่ยงคืนแล้ว
ก็เธอเป็น
เมียฉันแล้ว
โกงที่ใส่มันดี
ตัวแบบไหน
กล้อง
อย่างละ
กล้องมันตัวเตาตัวกระดี้กระด้ามอ่ะ
ไอ้อะ
กล้อง
กล้องเนี่ย
กล้องโซกล้องแม่
ฮะ โหตั้งกล้องไว้กันเออ